ดูคืออะไรกินเนี่ย มันหิวแท้เล็กๆมันทำคือที่นี่อืมลูกสาวพ่อนี่ มันหิวนี่มันหิวอะไรนักหนานี่ตัวเล็กๆนี่ ถอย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 ไปมันกินนี่ถอย
น้องใบ-บุญก็กลัวแม่แย่งนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ อยู่กับเราในช่อง PlaiMam Channel นะคะ
เดี๋ยวมันปองไม่ทันมันจะกินอะไรเร็วขนาดนี้นี่
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ
ไม่ทันเลยครับไม่ทันเลยนะครับ
ดูแม่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวอ้าว ไม่ทันไม่ทันใจ
มันทำอะไรพ่ออยู่นี่
<laughs>
มันจะเร็วอะไรขนาดนั้นมันกินหรือมันมันกลืนอะไรนี่มันหิวอะไรนักหนาเนี่ยคนนี้เนี่ยมันไปทำงานอะไรมามันหิวจังลูกสาวพ่อ
กินทั้งวันนะคะ
หืม หืมสาวพ่อ มันกินไปทำงานจากไหนมาเนี่ยมันเหนื่อยอะไรมามันกินเยอะจังเนี่ย ฮะ ไหนมันอยู่ไหนโอ้อยู่นี่บ้างเอาขึ้นตรงนี้บ้างเปลี่ยนท่ากินโอ้ไปแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วเหรอ อ่ะอิ่มแล้วก็ไป โอ้ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่มยังสงสัยอยู่ยังไม่หมด
วนวน
แค่หาหาทางเข้าอยู่
ไหนจ้าทำยังไงคะ
จ้าสวยพ่อนี่จ้าสวยจ้าสวย
จ้าสวยก่อนลูก
จ้าสวยจ้า ตัวนี้เก่งได้คนเล็กนี่ ลูกสาวพ่อนี่ เก่งที่สุดในโลกคนนี้ลูกสาวพ่อนี่ เก่งที่สุดในโลกลูกสาวคนนี้ เก่งมากลูกสาวคนนี้เก่งมาก สาวคนเล็กพ่อนี่ มากหนูหิวมากอืมหิวมากคนนี้นี่ อะไรอย่าถอยหน้าถอยหลังไงนี่อยู่
ดูท่า ท่ากินอาหารนะคะ
ฮะมันเปลี่ยนท่าเยอะจังเลยคนนี้มันอยู่นิ่งไม่เป็นเลยคนนี้นี่
ดูตูดจีฟ้านะตูดจี
มันทำอะไรแบบนี้คนนี้ลงมากินก่อนดีๆลงมาลงมา
ลงมานอนกินเลยลูก
ลงมากินดีๆเออลงมาเออ อะไรกันนั่นน่ะโอ้ยังยังยังไปเอามาอีกแม่ เอามาอีกไป
วางลงเลยเนาะ
ไปสามวีแล้วนี่โอ
วางลงนี้เล้ยนะ
ยังไม่ยังไม่พอใจโอ้หมดแล้ว
ระวังพ่อระวังน้องมานะ
หมดแล้วหมดแล้ว เออเออแม่ยังไปเอากล้วยอยู่แม่ยังเอากล้วยอยู่เฮ้ยยังจะรีบร้อนไปไหน เป็นวัยรุ่นใจร้อนหมดคนนี้นี่ฮะเดี๋ยวพ่อเอากล้วยให้กินก่อนรอแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่จะเอากล้วยอยู่ รอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว รอแป๊บเดียว เดี๋ยวรอแป๊บเดียว โอ้ยงุนงิดงุนงิดมีงุนงิดมีงุนงิดมีไม่พอใจมีรีบร้อนไปนะ ดูสิ มา อืม หล่นแล้วไม่ทันใจ มันเร็วมากเกินไปทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยมันเร็วมากเลยเนี่ย
เร็วแม่แม่แม่แซงแล้วลูก แม่เหมยจะไปแย่งอีกแล้
โอ้ย กินหรืออะไรพี่น้องดูสิ
ว
กินหรือหรือทำอะไรเนี่ยทำไมมันเร็วจังขนาดนี้โอ้ไปแย่งแม่เหมยมานี่มานี่มานี่
เอาเป็นอะไรลูกเอาพ่อพ่อลีลาบ่
โอ้ดูสิอ่ะกินกับแม่เหมยก็ได้
นู่นเอ๊ะเอ๊ะแม่กินว่าทำไมเจ๋ง
โอ้ยหลายใจหลายใจ
เหมยมานี่แม่เหมย อะไรเนี่ย ไม่บุญ พ่อ พ่อป้อนแล้ว พ่อป้อนไม่ทันใจแล้วนี่
พ่อปอยพันไม่ทันหนีแล้วพี่น้องหนีกินฝั่งนู้นนะโอ้ยโอ้ยเด็กหลายใจ เด็กหลายใจมาแล้วเด็กหลายใจ โอ้ยเด็กหลายใจ อยากกินกับแม่ด้วยกับพ่อด้วย โอ้ยดูสิดูสิดูไปดูไปแย่งทางนู้นไปฝั่งนู้นบ้าง
บังแม่ได้หมดเลย โอ้โหจะเอาสองข้างเลยเนี่ย ทำไมหนูหนู หนูเก่งแท้
มานี่มานี่นี่โอ้ยนี่กล้วยสุกของใครกล้วยสุกของใครนี่ของใครกล้วยนี่ของใครของใครโอ้ของหนูของหนู โอ้ยหนูจะมากินหรือหนูบดเอาเนี่ยหนูได้กลืนบ้างไหมลูกหนูได้กลืนบ้างไหมเนี่ย กลืน
ฉลาดมากเลยนะคะ กล้วยอยู่ทางไหนน้องเหมาหมด
พ่อกินไม่ทัน พ่อทำไม่ทันหนูใจร้อนพ่อทำไม่ทันหนูหนูใจร้อนเหรอโอ้พ่อทำไม่ทัน พ่อใจเย็นเกินไป ต้องรีบเร็วกว่านี้ใช่ไหม ใครจะปอกทันเนี่ยกลืนเอาเลยไม่ได้เคี้ยวหรือเปล่าไม่รู้นี่ เฮ้ยไอตัวเล็กๆนี่ดูสิ ดูสิดู
พ่อปอกไม่ทันหนู
ดูสิ
หนูรีบ
โอ้ยทำไมมันดีใจแท้คนนี้มันกินเร็วอย่างนี้ ทำไมมันไม่เหมือนธรรมดามันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ห่วงแล้วนะคะ ห่วงแม่เหมยกลัวแม่เหมยแย่ง <laughs> กลัวแม่เหมยกินหมด <laughs> ตุตะของเรานะคะ เก่งมากเลยนะคะ
มันอะไรขนาดนี้พี่น้องสิบดเอาเลยพี่น้อง เอาไว้อะ ไม่ให้ไม่ให้แม่ไม่ให้
โอ้ไม่ให้ไม่ให้หนูยังไม่อิ่มเลยพ่อ ดูหน้าตานะคะหน้าตาไม่พอใจให้แม่เหมย <laughs> ให้แม่กินด้วยลูก
บุญบุญมันเกินไปแล้วบุญ
วันนี้มาดูความน่ารักนะคะของแม่ลูกกันนะคะวันนี้กินกล้วยนะคะ
พ่อนี่ เมื่อยมือเลย
ใบ-บุญมีไหวพริบในการกินกล้วยมากเลยนะคะ
โอ้ ออดออดออด ไอ้ลูกสาวตัวเล็กนี่ลูกสาวตัวเล็กนี่หมดแล้วเบเบแล้ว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 ลูกสาวพ่ออืมขาวพ่อ มันไม่ใช่คนธรรมดาคนนี้นี่มันเป็นเด็กที่กินเร็วมากคนนี้เป็นเด็กที่กินเร็วมากสุตะคนนี้นะครับ
หมดแล้วลูกหมดแล้วเดี๋ยวค่อยกินอีกค่ะ
เอาอีกเหรอโอ้เอาอีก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนแอปเปิ้ลน่ะกินแอปเปิ้ลไหมกินแอปเปิ้ลไหมกินแอปเปิ้ลไหมลูกกินแอปเปิ้ลไหม กินแอปเปิ้ลไหมโอเคกินไปไปพ่อเอาให้กินไป โอ้มามากินเปิ้ลกับพ่อมามาโอ้ สาวพ่อถ่ายรูปเลย สาวพ่อโอ้ยกินเปิ้ล คนนี้นี่กินเปิ้ลคนนี้กินเปิ้ลในคนนี้นี่โอ้ลูกสาวพ่อโอ้ โอ
เดี๋ยวดูน้อนทำ
ยดูสิ มาอ้อนโอ้ยมาอ้อนมาอ้อนโอ้ยคนเล็กนี่โอ้ย
<laughs>
คนเล็กพ่อนี่ มาอ้อนแล้วคนนี้นี่ อุ้ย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 ดูสิมาทำอะไรแบบนี้อุ้ยท้องเล็กๆนี่ท้องเล็กๆนี่น่าตีมากเลยคนนี้นี่โอ้มันรักพ่อมันมารักพ่อมันคนนี้มันกินอิ่มแล้วมันมาให้พ่อกอดคนนี้
เออรับโทรศัพท์ไหมลูก รับโทรศัพท์ไหม
โอ้ยให้พ่อกอดโอ้ยให้พ่อกอดคนนี้ โอ้ยให้พ่อกอดคนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเหมือนว่าจะนั่งทับพ่อเลยนะดูดูไปแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โอ้หนูจะเอาลูกบอล หนูจะเอาลูกบอลหนูจะเอาลูกบอล
พ่อไปรับหน่อยไหม
เกี่ยวแอปเปิ้ลให้พ่อกับแม่ลูก แอปเปิ้ลมานี่สิ ไปไปพ่อจะถ่ายคลิปแล้ว
โอเคโอเคเลย
นี่แอปเปิ้ลอยู่นี่นี่ เอามาลูกเดียวพ่อมาลูกเดียวก่อน เอามีดมาด้วยมีดมีด ให้ลูกสาวพ่อกินหน่อยเนี่ย สาวคนเล็กพ่อเนี่ย แอปเปิ้ลครับ ลองทายด้วยผม
กินแอปเปิลแล้วนะคะ ตอนนี้ได้กินแอปเปิล โอ้อร่อยมากๆเลยแอปเปิล
อันอาช่วยเสร็จก็ทานแอปเปิลต่อนะครับผม ป้อนแอปเปิลครับแบบเต็มที่เลยครับ ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ
รับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณเอฟ ซีท่านครับในการติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วย ป้อนอาหารประมาณนี้ครับทานทั้งแอปเปิลกินทั้งกล้วย แอปเปิลมะละกอส้มกล้วย
กล้วยส้ม
กล้วยส้ม
สิบแล้ว กินแอปเปิลอยู่นะคะตอนนี้น้องใบบุญของเรากินแอปเปิล
ประมาณนี้ครับขอบคุณเอฟ ซี ทุกท่านครับในการติดตามรับชมนะครับผม นี่ครับอาหารหลากหลายครับ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจที่การติดตามรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วย วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับผม ลาด้วยภาพเอลวีแอปเปิลโอ้ยเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ